สวัสดีคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกคนครับ วันนี้คุณครูธันยบูรณ์เป็นครูสอนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของสมรรถภาพทางกายกันนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมครับว่า รูปฝั่งซ้ายและรูปฝั่งขวามีความแตกต่างกัน ฝั่งซ้ายเป็นรูปผู้หญิงสูงวัยที่กำลังออกกำลังกายอยู่ และอีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปผู้หญิงที่กำลังวัดรอบเอวของตัวเองอยู่ แต่ว่าผู้หญิงที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงที่มีสุขภาพร่างกายสมรรถภาพทางกายที่แตกต่างกันระหว่างคุณยายกับนักเรียนครับ เรามารู้จักความหมายของสมรรถภาพทางกายก่อนนะครับ สมรรถภาพทางกายหรือ physical fitness คือสภาวะของร่างกายเพื่อสภาวะของร่างกายที่อยู่ในสภาพที่ดีเพื่อช่วยให้บุคคลทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมบุคคลที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีย่อมสามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดีและส่งผลให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ สมรรถภาพทางกายแบ่งออกเป็นสองชนิดนะครับผมชนิดแรกคือสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพและสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะครับ สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพคืออะไร สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะคือความสามารถในการปฏิบัติกิจกรรมอันใดที่สามารถทำงานของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพของคนทั่วไปนะครับผมแล้วก็การทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันสามารถทำให้ผู้ที่มีสมรรถภาพทางกายที่เกี่ยวกับสุขภาพที่ดีนั้นย่อมส่งผลให้เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีจิตใจแจ่มใสบุคลิกดีและสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสมรรถภาพทางกายหรือ Health Related Physical Fitness นะครับผมแบ่งออกเป็น ห้า องค์ประกอบดังนี้ครับ องค์ประกอบที่หนึ่งคือองค์ประกอบของร่างกาย องค์ประกอบที่สองคือความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต องค์ประกอบที่สามคือความอ่อนตัว องค์ประกอบที่สี่คือความอดทนของกล้ามเนื้อ และองค์ประกอบที่ห้าคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับ เรามาดูกันว่าแต่ละชนิดคืออะไรบ้าง องค์ประกอบของร่างกายคือปริมาณต่างๆหรือว่าสัดส่วนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักส่วนสูงปริมาณไขมันที่อยู่ในร่างกายนะครับผมวิธีการวัดองค์ประกอบของร่างกาย ก็คือเราสามารถวัดส่วนสูงเราจะรู้ว่าร่างกายเราสูงขนาดไหนวิธีการชั่งน้ำหนักเราจะรู้ว่าน้ำหนักของเราอยู่ในเกณฑ์ไหมรวมไปถึงการวัดปริมาณไขมันในร่างกายครับ องค์ประกอบที่สองคือความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจนะครับผมคือความสามารถในการทำงานของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตนะครับผมคือการทำงานปฏิบัติกิจกรรมต่างๆการออกกำลังกายโดยที่เรานั้นไม่เหนื่อยง่ายนะครับผมอย่างเช่นคนที่ออกกำลังกายห้านาทีกับคนที่ออกกำลังกายสิบนาทีนะครับผมสองคนนี้นะครับผมคนออกกำลังกายห้านาทีแต่เหนื่อยแล้วกับคนที่ออกกำลังกายสิบนาทีสิบนาทีนะครับแต่ว่ายังหายใจได้ปกติและไม่เหนื่อยนั่นแหละครับคือความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตครับ องค์ประกอบต่อไปนะครับผมคือความอ่อนตัวหรือว่าความยืดหยุ่นนะครับผมเป็นการทำงานของข้อต่อหรือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมสามารถก้มหยิบสิ่งของได้อย่างที่เรา ไม่ปวดหลังนั่นเองนะครับ องค์ประกอบต่อไปนะครับผมคือความอดทนของกล้ามเนื้อและองค์ประกอบที่ห้าคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับผมสองชนิดนี้นะครับผมจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับผมเรามาดูความอดทนของกล้ามเนื้อก่อนนะครับผมความอดทนของกล้ามเนื้อคือการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างช้าๆนะครับผมของมัดใดมัดหนึ่งนะครับผมคือการอดทนต่อแรงต้านนะครับผมอย่างเช่นการดึงข้อราวเดี่ยวนั่นเองครับและองค์ประกอบที่ห้าครับความแข็งแรงของระบบกล้ามเนื้อครับความแข็งแรงของระบบกล้ามเนื้อนะครับผมคือการทำงานโดยออกแรงเพียงหนึ่งครั้งและสามารถทำงานได้ทันทีนะครับอย่างเช่นการยกน้ำหนักนั่นเองครับ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะนะครับผม โดยสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะนะครับผมคือความสามารถในการปฏิบัติกิจกรรมที่เป็นเฉพาะอย่างนะครับผมอย่างเช่นการเล่นกีฬาเฉพาะนะครับผมการเล่นกีฬาบาสเกตบอลการเล่นกีฬาแบดมินตันการเล่นกีฬาฟุตบอลรวมไปถึงการเล่นกีฬายิมนาสติกนะครับผมคือการใช้กล้ามเนื้อหรือว่าการใช้ความสามารถที่มีความแตกต่างกันนะครับผม เอาละครับผมเรามาดูนะครับผมสมรรถภาพทางกายที่เกี่ยวข้องกับทักษะนะครับผมมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพหรือคุณครูเรียกว่าสมรรถภาพทางกลไกนะครับผมจะมีทั้งหมดหกองค์ประกอบดังนี้ครับอันแรกคือความเร็วอันที่สองคือความคล่องแคล่วว่องไวอันที่สามคือกำลังหรือพลังอันที่สี่คือความสมดุลอันที่ห้าคือการทำงานประสานสัมพันธ์และอันที่หกคือเวลาปฏิกิริยาตอบสนองครับเรามาดูกันว่าแต่ละชนิดเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สมรรถภาพแรกองค์ประกอบแรกนะครับผมก็คือความเร็ว ความเร็วหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า speed ความเร็วคือการเคลื่อนที่หรือว่าการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับผมจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งด้วยความเร็วนะครับผมอย่างเช่นการวิ่งระยะสั้น การวิ่ง ห้าสิบ เมตร การวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร รวมไปถึงว่ายน้ำครับ ต่อไปคือความคล่องแคล่วว่องไว คือความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางของร่างกายจากอีกจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนทิศทางนะครับผม อย่างเช่นการวิ่งเก็บของ การวิ่งซิกแซกครับ องค์ประกอบต่อไปครับ คือกำลังหรือพลังของกล้ามเนื้อนะครับผม คือการพยายามทำงานนะครับผม โดยที่สิ้นสุดเพียงหนึ่งครั้งนะครับผม อย่างเช่น การยกน้ำหนักหรือกีฬายกน้ำหนักนั่นเองนะครับผม ต่อไปคือความสมดุลหรือ balance นะครับผม คือความสามารถในการควบคุมท่าทางการทำงานของร่างกายนะครับ ในขณะที่เรายังยืนอยู่นะครับ ถ้าเป็นกีฬาอย่างเช่น กีฬายิมนาสติก การยืนที่ม้านั่งนะครับผม รวมไปถึงการทรงตัวบนราวเดี่ยวต่างๆครับ องค์ประกอบต่อไปคือการทำงานประสานสัมพันธ์หรือ coordination นะครับผม องค์ประกอบนี้นะครับผมจะเป็นการทำงานที่สามารถเคลื่อนไหวร่วมกับกีฬาชนิดอื่น หรือว่าการทำงานของร่างกายอื่นๆได้นะครับผมมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับผมอย่างเช่น การใช้ลูกบาสในการเคลื่อนที่นั่นเองครับ สมรรถภาพต่อไปคือเวลาปฏิกิริยาตอบสนองครับ สมรรถภาพนี้นะครับผมเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆที่เห็นได้ชัดเลย ก็คือการวิ่งในกรีฑานะครับ ก่อนที่เราจะออกวิ่งนะครับ เราจะเคยได้ยินว่าเตรียมตัวระวังไปนะครับผมการออกตัวนะครับ เราจะใช้เสียงนกหวีดหรือเสียงปืนนะครับผมถ้าเราได้ยินเสียงปืน นั่นหมายความว่าเรากำลังจะออกจากที่จุดสตาร์ทนะครับผมอันนี้คือเวลาปฏิกิริยาตอบสนองครับ หลังจากที่เราทราบแล้วนะครับผมว่า เวลาปฏิกิริยาตอบสนอง สมรรถภาพทางกายและสมรรถภาพทางกลไกนะครับมีอะไรบ้าง ต่อไปเรามารู้ว่าเราจะต้องพัฒนาร่างกายนะครับผมพัฒนาสมรรถภาพทางกายและกลไกอย่างไรครับ การสร้างเสริมสุขภาพนะครับผมมีความสามารถในการ ทำงานนะครับผมโดยใช้กลไกต่างๆนะครับ ต่อไปคือเป็นผู้ที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับผมถ้าสมมติว่าเรามีทักษะหรือว่ามีสมรรถภาพนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเรามีทักษะการว่ายน้ำถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายกำลังจมน้ำอยู่นะครับผมเราก็สามารถใช้ทักษะนั้นได้นะครับผมการมีพื้นฐานในการเคลื่อนไหวนะครับจะสังเกตได้ว่าตอนเด็กๆ ตอนที่เรายังเรียนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษา หรือแม้แต่กระทั่งระดับชั้นมัธยมศึกษานะครับ เราจะต้องเรียนรู้ทักษะพื้นฐานในการเคลื่อนไหวร่างกาย เริ่มตั้งแต่การเดินทรงตัวนะครับผมเริ่มตั้งแต่มีการเดินปีนป่าย รวมไปถึงการขว้างปาสิ่งของนะครับผมก็จะเป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ในการทำงานนะครับ รวมไปถึงนะครับการทำงานของสมรรถภาพทางกลไกนะครับถ้าเรามีสมรรถภาพทางกลไกที่ดี เราก็จะมีทักษะในการเล่นกีฬาหรือการทำกิจกรรมนันทนาการที่ดีนั่นเองครับ การพัฒนาสมรรถภาพทางกายและพัฒนาสมรรถภาพทางกลไกการสร้างเสริมสุขภาพจิตที่ดีนะครับผมการมีสุขภาพร่างกายที่ดีย่อมส่งผลต่อจิตใจที่ดี ถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะครับเราก็จะมีจิตใจที่ดีครับการสร้างเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคม คือการช่วยกันในการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับผมถ้าเราเป็นคนที่มีสุขภาพดีไม่เจ็บป่วยนะครับเราก็จะไม่เบียดเบียนคนอื่นและอันต่อไปคือการสร้างเสริมพัฒนาสุขภาพด้านสติปัญญาครับถ้าเราเป็นคนที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดี หรือร่างกายที่แข็งแรงนะครับเราก็จะเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดีตามมาด้วยนะครับถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเราก็จะมีสมองที่แจ่มใสและสามารถคิดสิ่งต่างๆปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเราเรียนรู้เรื่องของสมรรถภาพทางกายและสมรรถภาพทางกลไกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนะครับผมว่าสมรรถภาพทางกายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและสมรรถภาพทางกายที่เกี่ยวข้องกับทักษะมีอะไรกันบ้างครับ คำว่าสมรรถภาพทางกายคือการทำงานนะครับผมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมเป็นปัญหานะครับถ้าสมมติว่าเรามีสุขภาพทางกายที่ดีนะครับเราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไหมนะครับถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพเราไปเรียนหนังสือเราจะตั้งใจเรียนและเรียนอย่างมีความสุขไหมนะครับผมต่อไปนะครับผมคำว่าสมรรถภาพทางกายเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับผมเรามาดูกันนะครับประเภทแรกคือสมรรถภาพทางกายที่เกี่ยวกับสุขภาพประเภทที่สองคือสมรรถภาพทางกายที่เกี่ยวข้องกับทักษะครับ คำว่าสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพนะครับผมคือสมรรถภาพทางกายโดยทั่วๆไปเลยครับเกี่ยวกับร่างกายของเรานี่แหละนะครับผมคือการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขนะครับอย่างเช่นการชั่งน้ำหนักการวัดส่วนสูงนะครับผมก็เป็นสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพในเรื่องขององค์ประกอบทางร่างกายครับเรามาดูกันว่าสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพมีอะไรกันบ้างครับ โดยสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า องค์ประกอบดังนี้ครับ องค์ประกอบที่หนึ่งคือองค์ประกอบของร่างกาย องค์ประกอบที่สองคือความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต องค์ประกอบที่สามคือความอ่อนตัว องค์ประกอบที่สี่คือความอดทนของกล้ามเนื้อ องค์ประกอบที่ห้าคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เรามาดูกันว่าแต่ละองค์ประกอบเป็นอย่างไรนะครับ องค์ประกอบที่หนึ่งคือองค์ประกอบของร่างกาย ภาษาอังกฤษเรียกว่า body composition ครับ เป็นการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายโดยทั่วๆไปเลยนะครับผม เราจะมาวัดว่าเรามีส่วนสูงเท่าไหร่ เรามีน้ำหนักเท่าไหร่ เรามีปริมาณไขมันในร่างกายที่เหมาะสมหรือไม่นะครับผม อย่างเช่นในช่วงวัยที่เรากำลังเป็นวัยเรียน เราจะสังเกตได้ว่าคุณครูแต่ละระดับชั้นนะครับ จะให้เรา ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าเราจะต้องดูว่าเรามีพัฒนาการมีองค์ประกอบทางร่างกายที่ดีหรือไม่ครับ องค์ประกอบที่สองคือความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตนะครับผม องค์ประกอบนี้นะครับจะสามารถทำให้เราทำงานหรือว่าใช้ชีวิตในร่างกายได้อย่างไม่เหนื่อยนะครับ ผมพูดง่ายๆคือความไม่เหนื่อยนะครับ อย่างเช่นการออกกำลังกายของของคนที่ออกกำลังกาย ห้า นาที กับคนที่ออกกำลังกาย สิบ นาทีจะมีความแตกต่างกันนะครับ ออกกำลังกาย ห้า นาทีปุ๊บปุ๊บเหนื่อย กับออกกำลังกาย สิบ นาที และยังสามารถออกกำลังกายได้มากกว่าเดิมนะครับผมแสดงว่าคนนั้นเป็นคนที่มีสมรรถภาพทางกายเกี่ยวกับระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตที่ดีนั่นเองครับ องค์ประกอบที่สามคือความอ่อนตัวหรือความยืดหยุ่น ภาษาอังกฤษเรียกว่า flexibility นะครับผม คือการทำงานของระบบข้อต่อนะครับผม การทำงานของระบบกล้ามเนื้อ การทำงานของระบบเอ็นรอบๆตัวเรานะครับผม เป็นการทำงานที่เราสามารถ หยิบจับสิ่งของนะครับผมได้โดยง่ายนะครับ ถ้าเป็นกีฬาชนิดนี้นะครับผมก็จะเป็นกีฬายิมนาสติกนั่นเองนะครับ องค์ประกอบต่อไปครับคือองค์ประกอบของความอดทนของกล้ามเนื้อภาษาอังกฤษเรียกว่า muscle endurance นะครับผมคือการทำงานของกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งเพื่อต้านแรงนะครับ อย่างเช่นการออกกำลังกายที่เรียกว่าการดึงข้อนะครับผมเราจะดึงข้อราวเดี่ยวงอแขนและดึงตัวขึ้นไปนะครับผมเป็นการออกกำลังกายแรงต้านที่เรียกว่าคานนั่นเองครับ องค์ประกอบที่ห้าคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ภาษาอังกฤษเรียกว่า muscle strength นะครับผมคือการทำงานของกล้ามเนื้อโดยการออกแรงเพียงหนึ่งครั้งนะครับผมยกตัวอย่างคือการยืนกระโดดไกลนะครับผมหรือว่าการยืนกระโดดแตะสิ่งของที่อยู่ด้านบน หรือการกระโดดแตะเพดานนั่นเองครับ เอาละครับ ต่อไปเรามารู้เรื่องของสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะนะครับผมคือความสามารถของบุคคลที่ประกอบกิจกรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างนะโดยสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะครูขอเรียกว่าสมรรถภาพทางกลไกนะครับผมสมรรถภาพทางกลไกคือความสามารถเฉพาะอย่างของการเล่นกีฬาหรือประกอบกิจกรรมต่างๆเพื่อให้มีสมรรถภาพทางกายที่ดีครับเรามาดูกันว่าสมรรถภาพทางกลไกมีกี่ประเภทและอะไรบ้างครับ สมรรถภาพทางกลไกมีทั้งหมดหกองค์ประกอบดังนี้ครับองค์ประกอบที่หนึ่งคือความเร็วองค์ประกอบที่สองคือความคล่องแคล่วว่องไวองค์ประกอบที่สามคือกำลังหรือพลัง องค์ประกอบที่สี่คือความสมดุลองค์ประกอบที่ห้าคือการทำงานประสานสัมพันธ์และองค์ประกอบที่หกคือเวลาปฏิกิริยาตอบสนองครับเรามาดูกันว่าองค์ประกอบของแต่ละชนิดเป็นอย่างไรกันบ้างอีกหนึ่งรอบนะครับ องค์ประกอบที่หนึ่งที่เรียกว่าความเร็วหรือสปีดนะครับคือการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งด้วยความเร็วถ้าเป็นการเล่นกีฬาเรื่องของความเร็วเช่นการวิ่งระยะสั้นวิ่งห้าสิบเมตรวิ่งหนึ่งร้อยเมตรรวมไปถึงการว่ายน้ำครับ องค์ประกอบที่สองคือความคล่องแคล่วว่องไวหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า agility ครับคือความสามารถในการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนทิศทางของการเคลื่อนไหวของร่างกายจากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับอย่างเช่นการวิ่งซิกแซกนะครับการวิ่งเก็บของต่างๆครับ องค์ประกอบที่สามคือกำลังหรือพลังของกล้ามเนื้อภาษาอังกฤษเรียกว่า power นะครับผมคือการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับผมที่ รวดเร็วนะครับอย่างเช่นการยกน้ำหนักคือการออกแรงเพียงครั้งเดียวและสามารถทำงานได้เลยนะครับองค์ประกอบต่อไปคือความสมดุลหรือ balance นะครับผม องค์ประกอบนี้คือการสาคือการที่ร่างกายสามารถควบคุมท่าทางหรือว่าร่างกายนะครับให้อยู่ในสมดุลอย่างเช่นการยืนบนม้าราวเดี่ยวนะครับผมการออกกำลังกายโดยการยืนบนกระดานนะครับผมอย่างเช่นนักกีฬายิมนาสติกครับ องค์ประกอบต่อไปนะครับผมองค์ประกอบที่ห้าคือการทำงานประสานสัมพันธ์หรือที่เรียกว่า coordination นะครับผมคือการทำงาน กับร่างกายมากกว่าหนึ่งอย่างในพร้อมกันนะครับอย่างเช่นการเคลื่อนที่โดยมีอุปกรณ์นะครับการออกกำลังกายโดยการใช้ลูกบาสเกตบอลสามารถเคลื่อนที่ไปอีกจุดหนึ่งได้โดยที่เราโดยที่เรากำลังวิ่งอยู่และมีอุปกรณ์ด้วยนั่นเองครับต่อไปคือเวลาปฏิกิริยาตอบสนองนะครับผมคือความสามารถของร่างกายที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าในระยะเวลาอันรวดเร็วนะอย่างเช่นกีฬา กรีฑานะครับการที่เราจะวิ่งใช่ไหมเราจะต้องเริ่มต้นจากการที่เราจะต้องบอกว่าเข้าที่ ระวัง ไปในจังหวะที่กรรมการบอกว่าไปนะครับผมจะมีสัญญาณ นกหวีดหรือสัญญาณปืนนะครับถ้าเราได้ยินสัญญาณนกหวีดหรือสัญญาณปืนและเราออกตัวจากจุดสตาร์ทนะครับนั่นคือเวลาปฏิกิริยาตอบสนองของเรานั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมเราจะมาดูว่าเราจะสามารถพัฒนาสมรรถภาพทางกายและพัฒนาสมรรถภาพทางกลไกอย่างไรนะครับอันแรกคือการสร้างเสริมเรื่องของร่างกายนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีเรื่องของการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับผมเราจะเป็นคนที่มีความ สามารถทางกายในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีเราสามารถเป็นคนที่ ปฏิบัติทักษะทางด้านกิจกรรม นันทนาการรวมไปถึงปฏิบัติทักษะทางด้านกีฬาได้ดีนั่นเองครับต่อไปคือการสร้างเสริมสุขภาพจิตที่ดีนะครับถ้าเรามีสมรรถภาพทางกายที่ดีย่อมส่งผลต่อจิตใจให้เป็นคนที่มีจิตใจที่ร่าเริงและแจ่มใสอยู่เสมอครับการสร้างเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะเราก็จะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขโดยที่ เราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับต่อไปคือการสร้างเสริมการพัฒนาสุขภาพด้านสติปัญญาถ้าเราเป็นคนที่มีสุขภาพทางด้านร่างกายที่ดีมันก็จะส่งผลต่อจิตใจหรือว่าสมองของเราที่ดีนั่นเองนะครับผมถ้าเรามีร่างกายที่ดีเราก็จะไม่เครียดพอเราไม่เครียดก็จะส่งผลต่อความคิดหรือสติปัญญาของเรานั่นเองครับ เอาละครับนักเรียนหลังจากที่เราเรียนเรื่องของสมรรถภาพทางกายและสมรรถภาพทางกลไกมาแล้วนะครับผมเรามาสรุปอีกครั้งนะครับผมว่าสมรรถภาพทางกายนั้นมีกี่องค์ประกอบครับ มีทั้งหมดสองถูกต้องแล้วนะครับผมสมรรถภาพอันแรกคือสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพนั้นมีกี่องค์ประกอบครับ มีห้าองค์ประกอบถูกต้องครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับองค์ประกอบที่หนึ่งครับคือ องค์ประกอบของร่างกายถูกต้องครับ องค์ประกอบที่สองคือความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต องค์ประกอบที่สามคือความอ่อนตัวถูกต้องครับองค์ประกอบที่สี่คือความอดทนของกล้ามเนื้อ และองค์ประกอบที่ห้าคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อถูกต้องแล้วครับแล้วอันต่อไปล่ะครับผม สมรรถภาพ ทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะมีกี่องค์ประกอบนะ ถูกต้องครับมีทั้งหมด หก องค์ประกอบมีอะไรบ้าง องค์ประกอบที่หนึ่งคือความเร็วถูกต้องครับองค์ประกอบที่สองคือความคล่องแคล่วว่องไว องค์ประกอบที่สามคือกำลังหรือพลังของกล้ามเนื้อ องค์ประกอบที่สี่คือความสมดุล องค์ประกอบที่ห้าคือการทำงานประสานสัมพันธ์และองค์ประกอบที่หกคือเวลาปฏิกิริยาตอบสนองถูกต้องแล้วครับผมนักเรียนสามารถตอบได้แล้วใช่ไหมครับว่าสมรรถภาพทางกายมีทั้งหมดสองอย่างคือสมรรถภาพทางกายที่เกี่ยวกับสุขภาพและสมรรถภาพทางกายที่เกี่ยวกับทักษะที่เกี่ยวกับ ทักษะนะครับผมหรือสมรรถภาพทางกลไกนั่นเองครับ ถ้านักเรียนตอบได้แล้วนะครับผมว่าสมรรถภาพทั้งสองอย่างมีกี่องค์ประกอบครูอยากให้นักเรียนนะครับผมตระหนักถึงความสำคัญเกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือเรื่องของสมรรถภาพทางกายของนักเรียนนะครับผมเราจะมีวิธีนะครับผมในการวางแผนในการดูแลสมรรถภาพทางกายและสมรรถภาพทางกลไกให้เหมาะกับนักเรียนแต่ละบุคคลได้นะครับผม อันดับแรกนะครับผมที่เราดูไปคือเรื่องขององค์ประกอบของร่างกายนะอันนี้ องค์ประกอบนี้นะครับผมถือว่ามีความสำคัญแล้วก็เป็นพื้นฐานจริงๆของนักเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้และต้องพัฒนาและต้องตระหนักถึงความสำคัญครับ โดยที่เราจะเริ่มดูของ การชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนะครับผมแล้วเราก็มาดูกันว่าน้ำหนักและส่วนสูงของเราอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ในเกณฑ์สมส่วนไหมนะครับผมถ้าเราอยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วนถือว่าคุณเป็นคนที่มีสุขภาพดีในระดับหนึ่งแล้วนะนะครับผมแต่ถ้าเราอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะผอมไปล่ะค่อนข้างที่จะอ้วนไปล่ะเราจะมีวิธีการดูแลตนเองอย่างไรให้ร่างกายของเราอยู่ในระดับที่ สมรรถภาพทางกายและสมรรถภาพทางกลไกที่เราเรียนมานะครับมีสองชนิดและมีทั้งหมดสิบเอ็ดองค์ประกอบที่ว่ากันไปนั้นนะครับผมในเรื่องต่อไปเราจะมาดูว่าการที่เราจะมีสุขภาพทางกายที่ดีและมีสุขภาพทางกลไกที่เหมาะสมนั้นนะครับผมเราจะมีวิธีการวางแผนอย่างไรเพื่อให้เรานั้นเป็นคนที่มีสุขภาพทางกายที่ดีและสมรรถภาพทางกลไกที่ดีและเหมาะสมกับนักเรียนครับ โดยทั้งหมด สิบเอ็ด องค์ประกอบนะครับจะมีความเกี่ยวข้องและมีความสัมพันธ์กันในทุกๆอย่างเลยนะครับผมถ้าเราเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่ดีจิตใจก็เป็นคนจิตใจที่ดีเหมือนกันครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางสำหรับเนื้อหาในเรื่องของสมรรถภาพทางกายและสมรรถภาพทางกลไกนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันนะครับสำหรับวันนี้คุณครูธัญบูรณ์ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปครับสวัสดีครับ